สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องนาPPJJ CHANEL นะคะ จะมาเที่ยวบ้าน <coughs> คนอื่นนะคะ ก็เป็นบ้านเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ก็ใครอยากให้เราไปเที่ยวบ้านนะเม้น ID ไว้ใต้คลิปนะ เดี๋ยวนี้จะไปเที่ยวบ้านของคนในนี้ก่อนนะ คนที่มันขึ้นอยู่ในนี้ เอาบ้านนี้แล้วกัน โอเค อยู่ตรงไหนนะ บ้านมีหรอ มีแผ่นอะไรนะแพนด้าปะ อันนี้น่าจะคนต่างชาติสร้าง พันอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก โอเค แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่ปิ้งย่าง อันนี้ด้วย มี พรมสีเขียวสองตาราง อันนี้โต๊ะ อันนี้เป็นเห็ดที่จริงดูก็รู้ ไม่แน่ก็ไม่ใช่ ที่กดน้ำ โอ้ถ้วยจาน สร้างเก่งอะ โอเค สวยงาม อันนี้เป็นที่นอน อุ๊ย พี่ มีที่นอน มันจะมีที่นอนกับที่นั่ง รวมกันอยู่ในเตียงนอน โอเค เดี๋ยวเราจะไป ดูบ้านคนอื่นอีก <coughs> เสียงแหบก็ขออภัยนะ มาสุ่มกันดีกว่า โอเค จะมีคนมาเล่นกับเราไหมเนี่ย ทำไมสร้างเก่งกันจัง โอเคนะคะทุกคนก็ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนี้นะคะถึงแม้จะเป็นคลิปที่ดู ปัญญาอ่อนนิดนึงนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย มาเล่นกันเยอะๆนะ บ๊ายบายค่ะ